วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางทัศนี ขจัดมลทิน ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษ มอบหมายกลุ่มงานทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และประเมินความรู้ความสามารถ ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง ภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงาน เพื่อรองรับการจ่ายค่าจ้างตามระดับมาตรฐานฝีมือ ให้กับพนักงานในสถานประกอบกิจการ จำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการทดสอบระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงฝึกงานช่างไฟฟ้า สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานศรีสะเกษ